ทำเอาขนลุกทั้งประเทศมาแล้วนะคะ หลังเคยทำนายดวง “เวียร์-เบลล่า” แล้วแม่นสุดๆสำหรับซินแสชื่อดัง ชนม์ทรรศน์ ฤทัยผ่อง หรือที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดี อย่างซินแสเข่ง ที่เคยทำนายอดีตคู่รัก “เวียร์ ศุกลวัฒน์” และ “เบลล่า ราณี” เมื่อสมัยที่ยังรักหวานชื่น ว่าเป็นคู่ดวงสมพงษ์ คู่สร้างคู่สม ส่งเสริมซึ่งกันและกัน หากได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เปรียบเสมือนได้เพชรเม็ดงาม ที่จะต้องรักษาทนุถนอมกันให้ดี แต่จุดอ่อนของความรักคู่นี้ฝ่ายหญิงจะเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ส่วนฝ่ายชายจะเป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม จะต้องระวัง อย่าเผลอไผล เพราะอาจพลาดพลั้งทำให้รักพังได้ และปัจจุบันค่ะ ซินแสเข่งก็ได้ออกมาทำนายดวงของเวียและวิกกี้พีมนยา ภรรยาสาวอีกครั้ง หลังจากวิวาไปเมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ว่าชีวิตคู่เหมือนยาพิษนั่นเอง ล่าสุดค่ะ ซินแสเข่งได้ออกมาทำนายดวงเวียวิกกี้ ว่าตนทำนายหลังจากดูฤกษ์จากวันแต่ง รวมถึงวันเดือนปีเกิดของเวียแล้วตามหลักโหราศาสตร์จีน ซึ่งไม่มีเจตนาให้เกิดความแตกแยก โดยบอกว่าดวงของทั้งคู่หนึ่งวันเดือนปีเกิดของทั้งคู่มีผลกระทบทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งได้ เวลาอยู่ด้วยเขาต้องปรับจูนเข้าหากัน เหมือนสถานีวิทยุถ้าคลื่นตรงจะฟังชัด แรกๆคงไม่มีปัญหาโดยตรง แต่อาจจะมีบ้างเล็กน้อย แต่พอวิเคราะห์ในอนาคตต้องถูกขยายขึ้น เหมือนคุยกันแล้วทะเลาะกัน เป็นปมขยายมากขึ้น ในดวงผูกเข้าหากันมันมีผลกระทบ ก่อให้เกิดความขัดแย้งไม่ไว้วางใจสอง เรื่องฤกษ์ยามในวันแต่งมีผลกระทบทำให้เกิดความแตกแยกพลัดพราก สาม เตือนเวียเป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมาก อยู่ใกล้ผู้หญิงจะชอบ บางคนหลงไปกับสิ่งที่มีกับตัว ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเอง ต้องหลีกเลี่ยงถึงจะจบปัญหา แล้วก็บอกอีกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแต่งงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดปัญหาให้กระทบกันฝ่ายหญิงจะอึดอัดไม่สบายใจ วิตกกังวล และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดความขัดแย้งไม่เข้าใจ ขยายไปตามระยะเวลา ต้องจับตาดูต่อไปข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น ต้องดูตามเกณฑ์ ซึ่งซินแสเข่งแนะนำว่า ถ้าอยากประคองความรักให้ยาวนาน ถ้าคิดจะอยู่กันเป็นคู่ชีวิต คือต้องรู้จักหลีกเลี่ยง ต้องปล่อยวาง ไม่เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาใส่ใจ ไม่นั้นจะอึดอัดมากจนเกิดปัญหา ซึ่งก็ต้องบอกว่าการทำนายดวงดังกล่าวนะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเช่นกันค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ